ใครจุดทูบเรียกแกมาล่ะแกว,ว่าฉันเป็นผีเหรอฉันว่าเกเป็นเปรตต่างหากนี่พวกแกฉันคือพรามเหสีของบ้านเมืองนี้นะเสียงเปรตมันแหลมแบบนี้แหละ ไกัน <c oughs> แล้วนี่แสงจันทร์กับลูกพมทัศไปไหนแสงจันทร์เจ้าพี่เจ้าพี่เบคะลูกของเราโดนทําของลูกไม่มีสติแล้วเบคะพี่ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น <c oughs> มันเร็วมากเลยตอนนี้เราต้องคิดว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลูกของเราเพคะเจ้าพี่เจ้าพี่ ช่วยพวกเราด้วยนะเพคะพวกมันรังแกน้องหนักมากสงชันพี่ขอโทษนะที่พี่มาช้าที่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้เรื่อกับพระโอรสก็หนีไปแล้วเพคะหลานปู่ังไม่ทันจะได้พบหน้ากันเลย <_ press> พี่จะไม่มีวันทิ้งเจ้า <_ lene> และทิ้งพระราศีอีกต่อไปแล้วเพคะเจ้าฝ e <aux S 1> ังพี่นะ ที่จะกลับมาทวงบัลลังคืนตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปเราคือกษัตริย์ผู้คืนบัลลังพารานาซีเราจะไม่ยอมให้แผ่นดินนี้ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของคนชั่วรรรนแรแ i, แตต่่กอ you